คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมาดูหวยฮานอยรวมสามนอยนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี สูตรเม็ดเดียวค่ะวิ่งรูดตัวเดียวนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเดือนมิถุนาเนาะเพื่อนๆคะเรามาดูผลของวันที่สิบเก้ากันก่อนเนาะสูตรเม็ดเดียวนะคะไม่เข้านะคะเพื่อนหลุดเนาะเมื่อวานไม่มีเลขหกเลยนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนนำไปเล่น ฮานอยเฉพาะกิจก็จะได้ หกหนึ่งหนึ่งหกนะคะได้ตรงนี้เป็นตัวกลับเนาะส่วนพิเศษนะคะแปดแปดสองแล้วก็เก้าสองนะคะไม่เข้ารอบปกติสี่เจ็ดสองแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะไม่เข้านะคะรอบ วี ไอ พี เก้าหนึ่งสี่แล้วก็ศูนย์ห้าก็ไม่เข้านะคะเพื่อน สูตรเม็ดเดียวนะคะเพื่อนหลุดนะคะต้องต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆที่ตามสูตรเม็ดเดียวบางท่านตามแค่สูตรนี้สูตรเดียวจริงๆนะคะหลุดนะคะเพื่อนๆไม่เข้าเนาะ มาดูกันของวันนี้นะคะเพื่อนต้อง ต้องชอบเลขหนึ่งนะคะกับเลขเจ็ดเนาะเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดแต่ต้องเลือกเป็นหนึ่งแทนนะคะเมื่อวานเลขหนึ่งก็มาสองรอบเนาะ หรือว่าต้องจะทำเป็นเลขเจ็ดต้องชอบสองตัวนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนคะ เป็นเลขเจ็ดแล้วกันเนาะ เมื่อวานเลขหนึ่งมาสองรอบแล้วนะคะเป็นเลขเจ็ดนะคะ มีเจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะ เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดนะคะเพื่อนเจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะ เพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยเนาะอย่าลืมนะคะ วันนี้ต้องชอบทั้งเลขหนึ่งทั้งเลขเจ็ดนะคะ เนาะชอบทั้งสองตัวเลยแต่ต้องเลือกเป็นเลขเจ็ดเนาะต้องขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของตั้มทุกๆท่านนะคะรวยรวยเฮงเฮงปังปังวันนี้นะคะนำเลขไหนไปเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย